พร้อมเปิดมุมมองใหม่ๆ กับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคณะผู้บริหารสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีมีถึงสี่ท่านกันเลยค่ะ ท่านแรกนะคะ นายเฉลิมชัยแสนมหาชัย ท่านศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีค่ะ ท่านที่สอง นางอนงคำแสงทอง รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ท่านที่สามนะคะ นางผ่องศรีทับทิมทอง รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี และท่านที่สี่ค่ะ นางสริญญาบรรเรงลม รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เรามาดูบทบาทหน้าที่ของกลุ่มอำนวยการกันเลยนะคะ ซึ่งก็จะรับผิดชอบทั้งงานธุรการแล้วก็งานภารกิจที่คณะกรรมการได้มอบหมายให้ค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยด้านการเงินนะคะ บัญชีพัสดุและทรัพย์สินค่ะ ตลอดจนการเบิกงบประมาณต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะรับผิดชอบในหน่วยงานนี้ค่ะ ดูแลทางด้านประชาสัมพันธ์ อาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม และยานพาหนะค่ะ และก็ร่วมปฏิบัติงานหรือสนับสนุนหน่วยงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่กลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ ก็จะมีการจัดทำแผนส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการค่ะ และจะมีการส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจยกย่องชูเกียรติ และสิทธิประโยชน์ของข้าราชการครูหรือบุคคลทางการศึกษาจะมีการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารบุคคลของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ดำเนินงานการให้บริการ การอำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีการปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนนะคะ ปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานและที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่กลุ่มนโยบายและแผนค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะดูแลงานธุรการและก็สนับสนุนการทำงานของคณะอนุกรรมการในเชิงยุทธศาสตร์ค่ะ และก็ภารกิจตามที่คณะกรรมการได้มอบหมายให้ค่ะ จัดทำข้อเสนอยุทธศาสตร์นะคะ และแนวทางการศึกษาของจังหวัดค่ะ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติค่ะ จัดทำติดตามและประเมินผลแผนการพัฒนาการศึกษาจังหวัดค่ะ แล้วก็แผนการปฏิบัติค่ะ จัดทำและติดตามปฏิบัติข้าราชการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีค่ะ สนับสนุนและบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ และภารกิจที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มพัฒนาการศึกษาค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะรับผิดชอบงานธุรการของคณะอนุกรรมการด้านการพัฒนาการศึกษาค่ะ และภารกิจตามอำนาจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ รวมถึงดำเนินการเกี่ยวกับการจัดตั้งยุบรวมเปลี่ยนชื่อและโอนสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ และก็ประสานงานและสนับสนุนกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัยเลยค่ะ การศึกษาสำหรับคนพิการนะคะ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ที่มีความสามารถพิเศษ รวมถึงการสนับสนุนการจัดการศึกษาขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานภาคส่วนต่างๆค่ะ ตลอดจนร่วมปฏิบัติงานหรือสนับสนุนหน่วยงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกลุ่มเอกชนค่ะ ซึ่งกลุ่มเอกชนก็จะส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินการด้านการบริหารจัดการและการบริหารบุคคล การพัฒนาครูและบุคลากรในสถานศึกษาของโรงเรียนเอกชนค่ะ รวมถึงประสานงานและดำเนินงานเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาเพื่อองค์กรความรู้นวัตกรรมทางการศึกษาของโรงเรียนเอกชนค่ะ มีการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดตั้งขยายย้ายยุบรวม รวมถึงการควบคุมกิจการของสถานศึกษาเอกชนตามกฎหมาย และก็ปฏิบัติงานร่วมกับการสนับสนุนหน่วยงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลกันเลยนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นการขับเคลื่อนประสานงานเร่งรัดกำกับติดตามตรวจสอบและประเมินผลเกี่ยวกับการบริหารการจัดการการศึกษาของหน่วยงานการศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในเขตที่รับผิดชอบค่ะ จะมีการประสานงานและสนับสนุนการตรวจสอบราชการนะคะของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาค่ะ ส่งเสริมวิจัยและพัฒนาหลักสูตรนะคะ การจัดการเรียนการสอนกระบวนการเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้และสื่อต่างๆค่ะ มีการปฏิบัติงานร่วมกับกลุ่มสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนกันค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะสนับสนุนการศึกษาวิเคราะห์และวิจัยเพื่อพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้ผ่านกิจกรรมลูกเสือและยุวกาชาดค่ะ ดูแลส่งเสริมและป้องกันปัญหาพฤติกรรมนักเรียน รวมถึงคุ้มครองสิทธิของนักเรียนนักศึกษาค่ะ มีการส่งเสริมจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม คุณธรรม จริยธรรม และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประสานงานและสนับสนุนภารกิจร่วมกับหน่วยงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ เรามากันที่กลุ่มหน่วยตรวจสอบภายในกันค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะดำเนินเกี่ยวกับการตรวจสอบด้านการบริหาร การเงิน และการบัญชีของส่วนราชการ หรือหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบค่ะ ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานนะคะของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ เรามาถึงกลุ่มสุดท้ายในหน่วยงานเราแล้วนะคะ นั่นก็คือกลุ่มครุสภาค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะมีงานอำนวยการทั่วไปค่ะ ที่เกี่ยวกับงานธุรการ งานสารบัญ การเงิน บัญชีพัสดุ หรือการจัดการประชุมค่ะ และจะมีงานควบคุมการทำใบประกอบวิชาชีพนะคะ งานพัฒนาและยกย่องเชิดชูเกียรติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานวันครู งานสถาบันครุพัฒนา หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ